สวัสดีทุกท่านครับ เมื่อนี้อยู่ที่โคกหนองนา สวนแสนสุขบ้านกุดตะไก่ตำบลสายนาวังอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ หลายท่านที่ได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่นานะครับ มา เฮ็ดในเรื่องของเกษตรผสมผสานหรือว่าในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดล นะครับ องค์ประกอบหนึ่งของโคกหนองนานั่นก็คือ การทำคันนาทองคำ นะครับ ซึ่งในส่วนของคันนาทองคำนั้น นะครับหลักคิดวิธีการก็คือทำคันนาให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็บนคันนานะครับ ก็ใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ และก็ที่สำคัญนะครับ มีการปลูกพืช ให้หลากหลาย นะครับ แล้วก็ในส่วนของประโยชน์จากคันนาทองคำหรือว่าคันนานั่นก็คือ นะครับ สามารถช่วยในเรื่องของการกักเก็บน้ำนะครับ ไว้ใช้ในฤดูแล้งหรือว่าในยามที่ขาดแคลนได้ วันนี้ก็เลยจะพาพี่น้องมาเบิ่งในเรื่องของคันนาทองคำ ในพื้นที่ของโคกหนองนาสวนแสนสุขว่า นะครับเรามีการ จัดทำ หรือว่าเฮ็ดนะครับเพื่อที่จะให้นะครับเป็นอีกรูปแบบ แนวทางหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจ นะครับ เดี๋ยวมีรายละเอียดจังใด ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ นะครับ เป็นคันนานะครับที่เฮา นะครับได้จากการ ขุด หนองขุดสระขึ้นมาครับเป็นคันรอบสระนะครับเราก็จะมีการปลูกพืช หลากหลายประเภทนะครับ อย่าง ที่พี่น้องเห็นเมื่อสักครู่นี้ ครับก็เป็น ปลูกต้นแคนะครับ แคก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายชนิดนะครับ ทั้งดอกแคนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของแกงส้มดอกแคนะครับยิ่ง ช่วงนะครับ ต้นฤดูหนาวนะครับเขาก็จะออกดอก เราสามารถเก็บผลผลิตไป ปรุงอาหารรับประทานอาหารได้นะครับ หรือว่ายอด นะครับก็สามารถนะครับนำไปลวกไปนึ่งนะครับ กินกับ น้ำพริก ได้นะครับนี่คือดอกแคนะครับฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็นในเรื่องของมะพร้าว นะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับปลูกกล้วยนะครับเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะนะครับพี่น้องครับ กล้วยน้ำว้านะครับ สามารถใช้ประโยชน์ได้ นะครับ ทั้ง ใบนะครับ แล้วก็ผลนะครับสำหรับกล้วยคือ สารพัดประโยชน์นะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอ นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับสำหรับคันนาทองคำ ก็สิยกสูงประมาณ1เมตร50เซน นะครับกว้างอย่างน้อยก็ประมาณ2เมตรนะครับเพื่อความแข็งแรง แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่านะครับพี่น้องครับ ในเรื่องของการ ปลูกพืชต่างๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถปรับตาม บริบทของแต่ละพื้นที่ได้นะครับเพราะว่าหลักการสำคัญของโคกหนองนานั่นก็คือการปรับตามภูมิสังคม ครับภูมิสังคมก็ประกอบไปด้วยนะครับดินน้ำลมไฟ แล้วก็บริบทของคนในครอบครัวนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ เพกาหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นลิ้นฟ้านั่นเอง ครับพี่น้องครับ กล้วยนะครับกล้วย ครับ ในพื้นที่บ่อนะครับในพื้นที่บ่อ เราก็สามารถ เลี้ยงปลานะครับไว้ รับประทานในครัวเรือนได้นะครับ บริโภครับประทานในครัวเรือนได้นะครับ มะพร้าวน้ำหอม นะครับ กล้วยช่วงนี้ออก ทยอยออกเยอะเลยทีเดียวนะครับกล้วยน้ำว้านะครับ พืชด้านล่างครับก็จะเป็นในเรื่องของกระเจียวครับทุกท่านครับ กระเจียว เนาะนะครับ เนี่ยกล้วย นี่ครับ อาจจะเป็น แนวทางหรือว่า อีกรูปแบบหนึ่งที่พี่น้อง สามารถไปปรับประยุกต์ใส่นะครับให้เข้ากับบริบทพื้นที่แปลงของท่าน นะครับกล้วยเดี๋ยวกำลังจะมาตัดปีแล้วนะครับ กล้วย นะครับนี่เป็นกระเจี๊ยบนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับกำลังติด ดอกนะครับติดลูก นะครับกำลังจะดกเลยนะครับนี่ โอ้ นะครับ ลูกแก่เต็มที่เราก็เก็บ ไปตากแห้งครับตากแห้งทำน้ำกระเจี๊ยบ นะครับ รับประทาน บำรุงร่างกายนะครับ กล้วยครับ ยังไม่ได้มีเวลามาตัดเลยนะครับ สำหรับกล้วย นี่ใบหม่อนครับ ใบหม่อนส่วนหนึ่งเราก็ เอาไป บดให้ไก่ให้เป็ดแล้วก็ ใส่ต้มไก่นะครับก็จะทำให้รสชาติได้ดีขึ้นนะครับ มะม่วง นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นกระเจียวนะครับ นี่ก็เพกา เป็นเพกาเตี้ย นะครับเป็นเพกาเตี้ยนะครับชมจันทร์ครับ อันนี้เป็นค้างชมจันทร์ เพิ่งเก็บดอกไปเมื่อเช้านี้นะครับ นี่ครับชมจันทร์ นะครับ เนี่ยครับชมจันทร์ นะครับผัดน้ำมันหอย อร่อยเลยทีเดียว โอ้ข้างบนเยอะเลยนะครับชมจันทร์ นะครับ อ๋อนะครับ อ๋อนู่น นะครับ ชมจันทร์ นะครับ ฝั่งขวานี่ เป็นต้นเชอรี่นะครับ เชอรี่ ติดดอกสวย ผลเขาสุกก็จะ หวานอมเปรี้ยวหน่อยนึงนะครับในเรื่องของ เชอรี่นะครับ มาจุ่มเข้ามานะครับ นี่เป็นน้อยนา เมื่อช่วงก่อนเข้าพรรษานะครับ เก็บลูก เยอะเลยเดียวดกมากนะครับ อันนี้ต้นมะพร้าว เนาะ นะครับให้ท่านดู นี่เป็นทับทิมครับ ทับทิม พอดีลูกชายเขาชอบทานทับทิมก็เลยปลูกไว้ ครับโอ้ หรือมองดูข้างล่างครับพี่น้องครับ น้อยนาครับ โอ้ยังไม่แก่ รออีกนิดนึง นะครับยังไม่แก่ยังไม่แก่รออีกนะครับ นะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มะพร้าวน้ำหอม นี่ก็เป็นมะละกอ ขนุน ครับ นะครับ มะพร้าวน้ำหอม2 ปีครับ ลุ้นต่อไปว่าจะติดจันไหม มะเขือพวงครับ ติดดอกกำลัง ดกเลยที กินไม่ทันครับ มะเขือพวง เป็นอุโมงค์เป็นซุ้มเลยนะครับ สำหรับคันนาทองคำ เพกาครับ ว้าวว้าวว้าว นอกจากไม้ผล ผักสวนครัวนะครับก็อาจจะจำเป็นที่จะต้อง ปลูกแซมด้วย ไม้ดอกไม้ประดับเพื่อความสวยงามของแปลง นะครับแล้วก็ช่วยให้แมลงต่างๆ ผสมเกสรนะครับในพื้นที่แปลงของเรา อย่างที่เห็นอยู่นี้ก็คือชบา เนาะ นะครับชบา นะครับ โอเคครับขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจจะเป็นแนวทางหนึ่งสำหรับท่านที่ทำ ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพื้นที่มาทำโคกหนองนาโมเดลหรือว่าเกษตรผสมผสานนะครับอาจจะไม่ใช่พื้นที่ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับรูปแบบที่สุดแต่เราก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เรา ปรับตามบริบทหรือว่าตามภูมิสังคม นะครับของแต่ละพื้นที่นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณสวัสดีครับ